สวัสดีครับมาพบกับผมขุนศรีขายที่ดินอีกครั้งนะครับวันนี้ผมพามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงเล็กๆแปลงหนึ่งนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยหรือสร้างเป็นบ้านสวนนะครับไม่ควรพลาดที่ดินแปลงนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับการเข้าออกสามารถเข้าออกด้านนี้ก็ได้นะครับจากถนนเส้นไทรน้อยวัดต้นเชือกหรือ5027เข้ามาเพียงแค่ 2.7 กิโลเมตรนะครับจากด้านนี้นะฮะ ส่วนฝั่งตรงข้ามของปากซอยก็จะเป็นที่ดินเปล่าแปลงนี้นะครับชุมชนย่านนี้อาจจะยังไม่หนาแน่นนะฮะ ส่วนฝั่งด้านนี้สามารถไปทะลุเส้นบ้านกล้วยไทรน้อยได้นะประมาณ2กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับการเข้าออกสามารถเข้าได้2เส้นทางหลักๆนะครับส่วนที่ดินของเราอยู่ในซอยด้านหน้าเนี่ยเข้าไปในซอยเพียงแค่350เมตรที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ นี่คือแปลงของเราที่ขายนะครับเนื้อที่50ตารางวานะครับ ราคาขายยกแปลงอยู่ที่ 650,000 บาทนะตกตารางวาละ 13,000 บาทนะราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับเป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะ พิกัดอยู่ที่ตำบลทวีวัฒนานะอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับอันนี้คือฝั่งปากซอยที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นะเข้ามาเพียงแค่350 เมตรท่านที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยนะครับหรือจะทำเป็นลักษณะบ้านสวนเพื่อพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แปลงนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับปัจจุบันที่ดินของเราถมและล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหน้ากว้าง 11.5 เมตรแนวลึกอยู่ที่ 17 เมตรนะครับที่ดินจะหันหน้าไปด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับด้านหน้านี่ติดถนนลาดยางสาธารณะนะฮะแนวถนนกว้างประมาณ 5 เมตรนะ ซอยนี้เป็นซอยตันนะครับเข้าไปด้านในก็มีชุมชนคนอยู่อาศัย บ้างนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่หนาแน่นนะ มีระบบไฟฟ้า3เฟสแล้วก็ระบบน้ำประปาผ่านหน้าที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสถานที่สำคัญสำคัญโซนนี้ก็จะมีวัดมะสงฆ์นะครับ1กิโลเมตรองค์การบริหารส่วนตำบลทวีวัฒนานะครับ 1.1 กิโลเมตรไปตลาดหมู่บ้านพิมลราชนะประมาณ 5.5 กิโลเมตรตลาดน้ำไทรน้อย 5.8 กิโลเมตรไปโรงพยาบาลไทรน้อยก็อยู่ที่ 6.9 กิโลเมตรบิ๊กซีไทรน้อย 7 กิโลเมตร สำหรับท่านที่มาทางเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตเข้ามาถึงที่ดินก็อยู่ที่ประมาณ 19 กิโลเมตรเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นที่ดินแปลงเล็กๆแปลงหนึ่งนะที่ตอบโจทย์คนเมืองนะที่ต้องการที่ดินชานเมืองเพื่อสร้างเป็นที่อยู่อาศัยนะหรือจะทำเป็นลักษณะบ้านสวนเพื่อพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะมาสูดโอโซนช่วงวันหยุดสัปดาห์นะครับ ท่านที่มองหาที่ดินโซนนี้ไม่น่าพลาดแปลงนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ดินแปลงนี้ผมการันตีได้เลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะเพราะว่าเป็นที่ดินที่พร้อมใช้งานนะด้านหน้าก็ติดถนนลาดยางสาธารณะนะระบบไฟฟ้าประปามีพร้อมแล้วนะครับ ที่ดินก็ถมพร้อมปลูกสร้างได้เลยเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็มีไม่เปลี่ยวแน่นอนนะครับก็เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่อยากจะฝากให้ FC ทุกท่านได้พิจารณาเพื่อเป็นทางเลือกนะครับสำหรับที่ดินโซนไทรน้อยไซส์เล็กๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะครับครับวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณ FC ทุกท่านและสวัสดีครับ